หลังจาก FC ขอเข้ามาว่าผัดหนูนาที่จริงใจให้เบิ่งแหน่ หลังจากได้หนูนามา ผมก็เลยเอามาคลุกขี้เถ้านะครับ อีพ่อเพิ่นไปใส่ได้ครับ เราเอามาคลุกๆๆ บางคนก็ว่าหลกง่าย บางคนก็ว่าหลกยาก บางคนก็เอาไปแบบลวกน้ำร้อนก่อนค่อยสิเอามาหลกนะครับ แต่ว่าผมลองเบิ่งนะครับว่าเราไปคลุกขี้เถ้าแล้วก็มาหลกก็พอหลกได้อยู่นะครับ หรือว่าผมหลกบ่ค่อยเป็นปานใดเนาะ แต่ผมว่ามันออกง่ายกว่าแบบเราบ่ลวกน้ำร้อนอยู่นะครับ เพราะว่าลวกน้ำร้อนติดขนนะ จั่งใดก็ได้เอามาเผามาย่างนะครับ เราก็ทำการคลุกๆๆ แล้วเอามาหลกๆ ค่อยๆ หลก ค่อยๆ หลกเข้าไปนะครับ ขนก็สิหลุดออกง่ายกว่าเอามาลวกน้ำร้อนแล้วเอามาหลกนะครับ ผมว่าสูตรนี้ก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ ผมได้มาสองตัวนะครับ เป็นกะเล็นนะครับ กะเล็นกับหนูนานะครับ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าก็พอผัดนะครับ เราก็สิมาค่อยๆ เอามาคลุกเข้าไป แล้วก็ค่อยๆ หลก ค่อยๆ หลก ค่อยๆ หลกนะครับ พอหลังจากที่เราหลกขนเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสิเอามาย่างไฟนะครับ เพื่อให้ขนที่มันติดอยู่ที่เราหลกบ่ได้มันไหม้ ไหม้ขนออกเบิดนะครับ เราสิมาทำการผ่าท้องแล้วก็สิเอามาชำแหละนะครับ ทีนี้สับๆๆ เป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ข้ามขั้นตอนนะครับ ผมล้างน้ำเรียบร้อยนะครับ เราก็สิมาทำการผ่าท้องนะครับ เอาขี้หรือว่าเอาไส้ส่วนที่เราบ่ต้องการออกไปนะครับ เพื่อสิได้เอามาสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นต่อไป สิมีส่วนตับ ส่วนไต ส่วนหัวใจของมันนะครับ มื้อนี้เนาะ เอามาล้างทำความสะอาดท้องมันให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อสิให้มันมีความเป็นตากินเพิ่มมากขึ้นนะครับ เราสิทำการค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ เฮ็ดนะครับ เอาไส้เอาอิหยังออกมานะครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ หลังจากเราล้างทำความสะอาดเอาไส้มันออกมาเรียบร้อยนะครับ เราก็ต้องมาทำการสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ นี่ เราต้องค่อยๆ นะครับ เอาไส้มันออกมาทีละหน่อยทีละหน่อย เอาออกแฮงก็บ่ได้ครับ ย้านมันเละเนาะ เราเลยต้องค่อยๆ เอาออก หลังจากเอาไส้ออก เราสิมาล้างท้องอีกเทื่อนึงครับ ล้างทำความสะอาดภายในท้องมัน เราสิมาตัดส่วนหางส่วนขานะครับ แล้วก็ส่วนแขนที่มันดำๆ มันไหม้ออกไป เราบ่ต้องการ เป็นส่วนที่เราบ่ต้องการ เราสิตัดออกไปนะครับ ตัดออกไปทีละน้อยทีละน้อย บางคนหัว ผู้ใดบ่กินหัวก็ตัดหัวออกเลยครับ แต่ผมผัดเพื่อแบบให้หมาให้แมวนะครับ ได้กินนำเนาะ หลังจากเราตัดหัวเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเบิ่งว่ามีส่วนใดที่สิต้องตัดอีกบ่ ถ้าบ่มีแล้วเราก็บ่ต้องตัดแล้วนะครับ เราสิมาตัดนี่ อู้ แต่ว่าหนูนี่หางใหญ่คักเด้อครับ แล้วเป็นตัวผู้เนาะ ไข่แบบใหญ่นะ ผมก็เลยผัดมาทั้งไข่ ผมก็บ่เคยกินจักเทื่อนะครับ ผัดหนูนานะ ผัดกะเพราก็โดนกินเทื่อนึงนะ มื้อนี้ได้ลองมาผัดเผ็ดกินนะครับ มา สิแซ่บบ่แซ่บก็ดี เอามาเบิ่งนำกันนะครับ ทำการคว้านออกไปนะครับ เพื่อเราไปผัดนี่มันสิเละเด้ครับ ถ้าเราแบบบ่เอาออกเนาะ ก็ต้องผ่าแบบค่อยๆ เอาออก เอาออก เอาออกนะครับ หลังจากเราล้างทำความสะอาด ตัดส่วนที่บ่ต้องการออก เราสิมาทำการใช้มีดโต้หรือว่ามีดพร้าของเรานี่สับๆๆ ค่อยๆ สับ แต่ว่าผมบ่ได้แบบสับเป็นละเอียดเด้อครับ เพราะว่าผมแบบอยากกินเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ เพราะมันละเอียดมันก็บ่ค่อยเป็นตากินปานใด ผมก็เลยทำการสับๆ ค่อยๆ สับนะครับ เพราะว่าพี่น้องครับ สับแบบละเอียดหรือว่าสิสับแบบผมก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ใดมักกินแบบใดก็สับแบบนั้นเนาะ แต่ว่าผมสิสับเป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนจั่งซี้ครับ มันสิได้เห็นว่าเป็นตอนหนัง เนื้อ หัว แขน ขา ตับ อิหยังนะครับ ถ้าเราสับละเอียดมันสิเหมือนเราลาบโพดเนาะ เราทำการสับสับสับไปเรื่อยๆครับ จนแล้วทั้งสองชิ้น หรือว่าสองโต สำหรับขออภัยนะครับ แล้วทั้งสองโต หลังจากนั้นผมก็สิมาหั่นบักพริกที่ผมเตรียมไว้นะครับ หั่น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 เป็นแผ่นบางๆบางๆบางๆนะครับ หั่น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  5 ถึง 6 หน่วยนะครับ ผู้ใดมักเผ็ดหลาย แล้วก็ใส่กะไท เอ้ย ใส่พริกไทยลงไปนะครับ พริกไทยสดเพื่อความหอมแล้วก็เผ็ดๆจักหน่อย หอมกะทิ หอมพริกไทยพร้อมเนาะ โอ้ย คักนี่วะ แล้วก็โขลกๆๆๆจักหน่อยให้ละเอียด ตามมาด้วยสิมีบักพริกพร้อมนะครับ ตะไคร้เนาะ นี่พริกเราก็ใส่เป็นพริกสดลงไปอีกประมาณ 5 หน่วยนะครับ เพื่อความเผ็ดจัดจ้าน มันสิได้เป็นผัดเผ็ดหนูนาที่จริงใจ ถึงผัดเผ็ดหนูนาบ่จริงใจ แต่ผมก็จริงใจเด้อครับ ใส่น้ำมันนะครับ พอแบบมันมีน้ำมันจักหน่อยครับ พอในกระทะเนาะ เราก็คนให้น้ำมันมันเดือดจักหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกที่เราโขลกไว้ครับ พริก กระเทียม แล้วก็ตะไคร้ แล้วก็พริกไทยสดลงไป อย่างวัตถุดิบที่เราสับลงไปครับ หนู ใส่หนูลงไป แล้วเราสิเอาหนูไปผัดนะครับ หลังจากเราผัดส่วนผสมของเราที่เราผัดไว้แล้วซุมพริกแกงเนาะ เราก็สิเอาหนูที่เราสับกับกะเล็นที่เราสับลงไปนะ ไปผัดให้มันสุกนะครับเนาะ ผัดให้มันสุกก่อน เราค่อยสิมาปรุงรสกันต่อไปนะครับ ใช้เวลาผัดสัก 1 ถึง 2 นาทีนะครับ ถ้าไฟแรงก็ประมาณนาทีหนึ่งก็สิเริ่มสุกนะครับ เติมน้ำลงไปจักหน่อยเพื่อกันแห้ง ที่ว่าสิซดน้ำพร้อมนะครับ อันนี้เติมน้ำเพื่อบ่ให้มันแห้งนะครับ ตามไปด้วยพริกหั่นนะครับ หรือว่าพริกซอย ใบบักกูดนะครับ ดับความคาวจักหน่อยนะครับ เพราะว่าเราใส่ตะไคร้มันก็ดับความคาวแล้ว แต่ว่าเราเพิ่มลงไปมีใบบักกูดมันก็สิลดความคาวครับ ผงนัวหรือว่าแป้งนัวนะครับ บ่ใส่นี่ โอ้ย บ่นัว ผมขาดบ่ได้เลยครับ จากนั้นตามไปด้วยนะครับ น้ำปลานะครับ เพิ่มความนัว น้ำนัวของเราเนี่ยเนาะ เข้าไปครับ น้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทราย เพราะชีวิตว่าขาดหวานบ่ได้นะครับ ขาดความรักบ่ได้ก็คือเราขาดหวานบ่ได้แล้วเนาะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สิมาทำการใส่รสดีเพิ่มจักหน่อยเพื่อความนัวนะครับ บ่ใส่ก็บ่นัว ผมทุกเมนูก็ใส่เกือบทุกเมนู แล้วก็มาผัด 5 ถึง 10 นาทีเรียบร้อยครับ